ในโลกที่มาเฟียและองค์กรอาชญากรรมมักจะถูกมองว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น แต่เชื่อไหมครับว่ามีบางกลุ่มเนี่ยได้ท้าทายความเชื่อนี้ ด้วยการมีผู้นำเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง กล้าหาญและมีไหวพริบไม่แพ้ผู้ชาย ผู้หญิงเหล่านี้ไม่เพียงแต่เข้ามาควบคุมแก๊งอาชญากรรมในหลายส่วนของโลก แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการนำพาองค์กรที่มีอิทธิพลและอันตรายที่สุดไปสู่ความรุ่งเรืองได้ ซึ่งบทบาทของพวกเธอเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเป็นผู้นำภายในเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้คิดค้นกลยุทธ์ วางแผน และตัดสินใจที่สำคัญอย่างเด็ดขาดทำให้แก๊งเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกอาชญากรรม และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแก๊งมาเฟียที่มีผู้นำเป็นผู้หญิง ซึ่งแก๊งมาเฟียที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีแก๊งไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ ลามาดิน่าแห่งแก๊งเมเดยิน กรีเซลดา บังโกนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อของลามาดิน่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่โด่งดังที่สุดในโลกมาเฟีย เธอเนี่ยเป็นผู้นำคนสำคัญของแก๊งเมเดยินในโคลอมเบีย ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลในช่วงยุค 70 และ 80 โดยบลังโกเนี่ยนะครับเธอเป็นผู้บุกเบิกการส่งยาเสพติดเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ผ่านเส้นทางการขนส่งที่หลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น ขณะที่คนอื่นๆนะมักจะใช้ความรุนแรงในการดำเนินงาน หรือว่าต่อสู้กับตำรวจ แต่เธอกลับใช้ความสามารถในการเจรจา การวางแผน และการควบคุมเครือข่ายอาชญากรรมด้วยความฉลาด ซึ่งบลังโก้เนี่ยเธอไม่ได้เพียงแค่เป็นราชินีของยาเสพติดเท่านั้น แต่เธอยังเป็นผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญในโลกใต้ดินของการค้ายาเสพติดข้ามชาติอีกด้วย The Black Widow แห่งแก๊งยากุซ่า ในโลกของยากุซ่าที่ผู้ชายครอบครอง แต่ว่าคุมิโกะโอวาดะหรือที่รู้จักกันในชื่อของ The Black Widow นะครับกลับก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของแก๊งที่มีอิทธิพลมาก เธอเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากที่สามีของเธอถูกลอบสังหาร คุมิโกะนะครับไม่เพียงแค่รักษาอำนาจในกลุ่มเท่านั้น แต่ยังขยายเครือข่ายของแก๊งยากุซ่าไปทั่วโลก เธอเนี่ยเน้นการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ รวมถึงการฟอกเงิน การค้ายาเสพติด และการค้าอาวุธ ในขณะเดียวกันเธอก็มีความสามารถในการวางแผนที่ซับซ้อน และใช้เทคนิคการทูตในการสร้างพันธมิตรกับแก๊งต่างประเทศทำให้แก๊งยากุซ่าภายใต้การนำพาของเธอเนี่ยมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น The Pink Panther แห่งยุโรปตะวันออก The Pink Panther นะครับเป็นแก๊งโจรกรรมที่ขึ้นชื่อเรื่องของการขโมยเพชรและอัญมณีจากทั่วโลก ผู้นำของแก๊งนี้ก็คือเรดิซิตเป็นหญิงสาวที่มีความเชี่ยวชาญในการวางแผนและปฏิบัติการโจรกรรมอย่างไร้ที่ติ ซึ่งเรดิซิตนะครับใช้เสน่ห์และความสามารถในการวางแผนที่ซับซ้อน เพื่อพาแก๊งของเธอเนี่ยผ่านการโจรกรรมมูลค่านับล้านยูโร โดยที่มีการวางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียด และการหลบหนีที่ไม่มีใครตามจับได้ เธอเนี่ยเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่ใช้สติปัญญาและความกล้าหาญในการบริหารจัดการแก๊งโจรกรรมระดับโลก เลเบลแดมแห่งฝรั่งเศส บูลังเจอร์นะครับเป็นผู้นำของแก๊งค้ายาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติในฝรั่งเศส เธอเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างแก๊งอาชญากรรมหลายกลุ่ม ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำเต็มตัว บูลังเจอร์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงที่มีความสามารถในการวางแผนการค้ายาและก็การขนส่งยาเสพติดเท่านั้น แต่เธอยังเป็นนักธุรกิจที่มีความชำนาญในการจัดการและฟอกเงินทำให้แก๊งของเธอเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วในตลาดมืดของยุโรป เธอมีความเชื่อในเรื่องของความภักดี และคุ้มครองแก๊งของเธอด้วยความเด็ดขาดและชาญฉลาด Lady of the Cartel แห่งเม็กซิโก อาวิล่า ราชินีแห่งแปซิฟิก เป็นผู้นำแก๊งค้ายาในเม็กซิโก เธอเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในการสร้างเครือข่ายการขนยาเสพติดจากโคลอมเบียมายังเม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาวิล่าเนี่ยก็มีความสามารถในการสร้างพันธมิตรกับแก๊งอื่นๆ และก็มีการเจรจาที่นุ่มนวลแต่แข็งแกร่งกับตำรวจ จนสามารถครองอำนาจในแก๊งและก็เป็นที่เคารพในวงการอาชญากรรม ความสามารถของเธอในการวางแผนกลยุทธ์และก็การจัดการเครือข่ายทำให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการค้ายาเสพติด The Italian Madam แห่งมาเฟียอิตาลี มาเรียเป็นผู้นำของแก๊งคาโมล่าในอิตาลี ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งมาเฟียที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในประเทศ มาเรียเนี่ยเป็นที่รู้จักจากความสามารถในการวางแผนกลยุทธ์การค้าเฮโรอีนและการค้ามนุษย์ เธอไม่เพียงแต่ควบคุมธุรกิจผิดกฎหมายเท่านั้น แต่ยังดูแลความสัมพันธ์ระหว่างแก๊งที่ซับซ้อนในเมืองเนเปิลและก็ภูมิภาคโดยรอบ นอกจากนี้เธอยังใช้ความสามารถทางการเงินและก็การฟอกเงินเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งขององค์กร เธอเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการว่าเป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาดและมีความสามารถในการจัดการธุรกิจทั้งในและนอกกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ The Queen of the North แห่งแคนาดา โมนิก้าเนี่ยเป็นผู้นำแก๊งอาชญากรรมในแคนาดาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปล้นธนาคารและการค้ายาเสพติด เธอเริ่มต้นชีวิตอาชญากรรมจากการปล้นธนาคาร และขยายอาณาจักรของเธอให้ครอบคลุมการค้าสินค้าผิดกฎหมายในหลายประเทศ ซึ่งความกล้าหาญและความเฉียบแหลมของเธอก็ทำให้เธอสามารถรับมือกับอุปสรรคและก็ความเสี่ยงในโลกของอาชญากรรมได้ แม้ว่าจะถูกตามล่าโดยตำรวจ แต่ก็สามารถหลบหนีได้หลายครั้งทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นตำนานในวงการอาชญากรรมของแคนาดา The White Lady แห่งรัสเซีย เดียย่าเป็นผู้นำแก๊งค้ายาเสพติดในรัสเซียที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดเหี้ยมและการควบคุมตลาดยาเสพติดอย่างเด็ดขาด เธอเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดการขนส่งยาเสพติด ก่อนที่จะขยายธุรกิจของเธอไปยังการค้ามนุษย์และการฟอกเงิน ด้วยเครือข่ายที่กว้างขวางในยุโรปของเธอและก็เอเชีย เดียย่าเนี่ยก็มีวิธีการจัดการที่เฉียบคมและสามารถควบคุมการปฏิบัติการของแก๊งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดียย่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้นำทางธุรกิจ แต่เธอยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ทำให้ลูกน้องของเธอเนี่ยมีความภักดีต่อแก๊งด้วย The She-Wolf แห่งอเมริกาใต้ เลเวล่าเป็นผู้นำแก๊งอาชญากรรมในโบลิเวียที่เชี่ยวชาญในการค้ายาเสพติดและการลักลอบนำเข้าสินค้านอกประเทศ เลเวล่าเนี่ยยังเป็นผู้นำหญิงที่ใช้ไหวพริบในการสร้างพันธมิตรกับกลุ่มอาชญากรรมในประเทศเพื่อนบ้าน และควบคุมตลาดมืดในพื้นที่ของตนเอง เธอเนี่ยใช้วิธีการทางธุรกิจในการขยายกิจการ โดยเน้นการควบคุมทรัพยากรและการจัดหาสินค้าผิดกฎหมาย เลเวล่าเนี่ยเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลและมีความฉลาดในการจัดการความเสี่ยงในธุรกิจอาชญากรรมมาก The Dragon Lady แห่งฮ่องกง แอนนาเธอเป็นผู้นำแก๊งในฮ่องกง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแก๊งที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชีย แก๊ง The Dragon Lady เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่การควบคุมสินค้าผิดกฎหมายในภูมิภาคเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลในธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยทำให้เธอเนี่ยสามารถฟอกเงินและขยายเครือข่ายของแก๊ง The Dragon Lady ไปยังหลายประเทศ ซึ่งเธอนะครับก็เป็นผู้นำที่เก่งกาจและมีความสามารถในการเจรจาต่อรองทำให้แก๊งของเธอเนี่ยกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุดในฮ่องกง The Ice Queen แห่งนอร์เวย์ อินกวิดนะครับเป็นผู้นำแก๊งลักลอบนำเข้ายาเสพติดในนอร์เวย์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายการควบคุมยาเสพติดที่เข้มงวดที่สุด โดยเธอเนี่ยใช้เครือข่ายการค้ายาเสพติดที่ซับซ้อน และอาศัยเส้นทางที่ไม่มีคนรู้จักในการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในนอร์เวย์ อินกวิดนั้นเธอเป็นผู้หญิงที่เยือกเย็นมาก มีความเด็ดขาด และมีการวางแผนที่รอบคอบทำให้แก๊งของเธอเนี่ยสามารถดำเนินกิจกรรมอาชญากรรมได้โดยที่ไม่ถูกตรวจพบเป็นเวลาหลายปี นอกจากการค้ายาเสพติดแล้ว เธอก็ยังมีบทบาทในการฟอกเงินผ่านธุรกิจในท้องถิ่นอีกด้วย The Emperor of Night แห่งอิตาลี โซเฟียนะครับเธอเป็นผู้นำแก๊งในอิตาลี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแก๊งมาเฟียที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เธอขึ้นมามีอำนาจหลังจากการเสียชีวิตของสามี และก็นำแก๊งของเธอเนี่ยเข้าสู่การค้ายาเสพติดและการค้ามนุษย์ระดับนานาชาติ โซเฟียเธอมีวิธีการทำงานที่เงียบแต่แหลมคม เธอเน้นการควบคุมธุรกิจใต้ดินของแก๊งผ่านเครือข่ายที่ซับซ้อนของคนกลางและพันธมิตรทั้งในและนอกประเทศ ซึ่งโซเฟียก็ได้รับการยกย่องในเรื่องของความสามารถในการบริหารจัดการและการเจรจาที่นุ่มนวลแต่มีประสิทธิภาพ The Diamond Duchess แห่งแอฟริกาใต้ นาริดีหรือที่รู้จักกันในนามของผู้นำแก๊ง The Diamond Duchess เธอเนี่ยนะครับเป็นผู้นำแก๊งลักลอบค้าเพชรในแอฟริกาใต้ แก๊งของเธอเนี่ยควบคุมการขุดและส่งออกเพชรจากเมืองเถื่อนไปยังตลาดมืดทั่วโลก นาริดีมีความสามารถพิเศษในการจัดการเครือข่ายที่กว้างขวางและก็ซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้เล่นหลายฝ่ายตั้งแต่เหมืองเพชรไปจนถึงพ่อค้าระดับโลก และด้วยความสามารถในการวางแผนที่เฉียบคม และความเข้าใจในตลาดเพชรเถื่อน จึงทำให้เธอและแก๊งของเธอเนี่ยมีอิทธิพลในแอฟริกาใต้และที่อื่นๆเป็นอย่างมาก The Scarlet Baroness แห่งเยอรมนี เอเวลินนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อของ The Scarlet Baroness เป็นผู้นำแก๊งค้าอาวุธที่มีอิทธิพลในเยอรมนี เธอเนี่ยมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธผิดกฎหมายในยุโรปและตะวันออกกลาง เอเวลินมีความชำนาญในการใช้การติดต่อระดับสูงทั้งในและนอกประเทศ รวมถึงการเจรจากับกลุ่มก่ออาชญากรรม หรือว่าการก่อการร้ายเพื่อการขายอาวุธที่หายาก และเธอนั้นก็ยังเป็นผู้หญิงที่เยือกเย็น และมีวิสัยทัศน์ที่ทำให้เธอสามารถดำเนินการค้าอาวุธได้ โดยที่ไม่ถูกเปิดโปงและรักษาอำนาจในแก๊งได้อย่างมั่นคง The Golden Fox แห่งเปรู วาเลเรียเป็นผู้นำแก๊งลักลอบค้าโคเคนที่มีอิทธิพลในเปรูมาก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตโคเคนรายใหญ่ที่สุดในโลก วาเลเรียนะครับควบคุมการผลิตและการส่งออกโคเคนจากแหล่งปลูกในป่าลึกไปยังตลาดต่างประเทศ เธอมีความเชี่ยวชาญในการซ่อนตัวและทำงานใต้ดิน ทำให้เธอเนี่ยเป็นที่รู้จักในนามของ Golden Fox ที่สามารถหลบหนีการจับกุมและก็การสืบสวนของทางการได้หลายครั้ง ซึ่งความสามารถในการจัดการเครือข่ายค้ายาเสพติดของเธอเนี่ยก็ทำให้แก๊งของเธอนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มที่น่าเกรงขามที่สุดในอเมริกาใต้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแก๊งอาชญากรรมที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ โดยการที่ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในโลกของแก๊งอาชญากรรม ก็เป็นการท้าทายข้อจำกัดทางเพศ และสร้างบทบาทใหม่ที่แสดงถึงพลังของผู้หญิงในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง พวกเธอนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่นเกมเท่านั้น แต่เป็นผู้นำที่ควบคุมการดำเนินงานและการตัดสินใจที่สำคัญ ซึ่งความสามารถในการวางแผนและการควบคุมของพวกเธอก็ทำให้แก๊งเหล่านี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทรงอิทธิพล และน่าเกรงขามที่สุดในโลกแห่งอาชญากรรม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ